ทุกคนมาแกะกล่องสุ่มกัน แต่ไม่รู้ว่าอะไรข้างในนะ ทุกคนไม่รู้นะ เราหมายถึง แต่เรารู้ เพราะว่าเราสั่งไง แกะกันเลย ให้ทุกคนทายว่าเป็นอะไร แกะแล้วนะ มันสวยมาก อุ๊ย ทุกคน นี่คือ Baby Three สัตว์ทะเลนะคะ สัตว์ทะเล เรามาแกะดูกันเลยว่าเราจะได้ตัวอะไร เราอยากได้เป็นน้องนี่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไร สีชมพู แล้วก็น้องปู แล้วก็นี่ปลาฉลาม แล้วก็ปลากระเบน ตัวสีชมพูเหรอ น่าจะเป็นตัว อ๋อ ปลาหมึกเหรอมั้ง ใช่ไหมทุกคน เม้นบอกเราทีนะ เราไม่รู้ แล้วก็อยากได้ปลานีโมนะ มาดูกัน จึ๊บ แกะแล้วนะ เราจะเอาไว้ก่อน อ่ะ ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเอาการ์ดให้แม่ดู ดูการ์ด ดูการ์ดสิ มันคือตัวอะไร
การ์ดสิ
ทุกคน มันคือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย น้องๆ น้องๆ นะเนี่ย อะไรเราหลับตา อุ้ย ตากิ้ง ตากิ้งอ่ะ ตากิ้ง เหมือนตาแล้ว อุ้ย ได้ปลานีโม ไม่ใช่ตาหมุน ไม่ใช่ตากิ้ง 160 องศานะทุกคน
ตานีโม
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ไอติมกับน้องเอเต้เยอะๆด้วยนะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพี่ไอติมกับน้องเอเต้ด้วยนะ บ๊ายบาย